สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุคนเด้อกับพบช่องบ่าวแนัท แชแนล กับเมนูมื้อนี้ก้อยปลานิลโตใหญ่ๆเลยหัวมันก็ทอดให้สาวขาวแฮน มา
ทอดก็ทอดฉันสิมัก
เออก็มักละดี
มักไม่เคยคอยชิมบางแห่ง
มามาก้อยดิบอืม
อันนี้บ้านบ่แม่นมาคิดแบบนี้ อร่อยกับข้าวจะนี่ สดน้ำ ซอยสด มื้อหน้าเฮ็ดแบบบ้านขาวๆ ฮะ ฮะ กินกับใบมะกอก
ใบมะกอกเข้ากันขนาด
มะกอกบานค่ะ อย่างที่เราให้แซ่บ ของก็ ฟักกับติ้วก็มี ที่บ้านจะบ่มีผัก
อืม
ไปเห็นสิเห็น
สิเห็นไหมใช้บ่ได้ไปใช้เจ้านะ
ก็ไปเถอะ ก็คือกระปู
อย่างมากก็ ลงทุ่งนา เท่านั้น
เดี๋ยว คนก้อยบ่มีน้ำแบบนี้ก็กินได้น้อยคน คือไว้ขนาดกินมีน้ำเด้อ ตัวละร้อย
นี่นะ
อืม ถูกอยู่วะ
บ่ถึกแล้ว มันเป็นเงินลาวแบบ เจ็ดสิบ
หกสิบ
หกสิบเจ็ดสิบล่ะ
อืม แต่ใครกว่า ตามแม่สาว ตะวันเจ้าขายให้ ลองโตสี่แสนเหรอวะ
ไม่ใช่
อืม ตัวเขาซื้อมันพลาน สี่แสน ตัวสองแสน
เอาล่ะเอาล่ะมาเว้าม่วนอยู่เด้อว่ะ
อืม นี่มึงอะ แต่งตัวงามโพดเนาะ
หือ
แต่งตัวงามโพด
อืมตัวมันใหญ่ ตัวละโลกว่าเขาก็ขายส่ำนั้นแหล้ว
แล้วเอาให้สี่โตนะ อ่ะ
เมื่ออยู่บ้านเฮ็ดบ่อปลาบ่ เลี้ยงปลานิลขาย
ไปขายให้แล้ว ซื้อเอาจากขาย ก็จะเอานั่ง ไปก็ซื้อพารู้ ซื้อน้ำผัดปุ้นบัดค่ะ
เจาะน้ำบาดาลใส่ แล้วก็เฮ็ด
มันต้องมีถอยมันหายใจได้ มันยังอยู่บ่ได้ มันต้องมีออกซิตอนนี้
เออ ออกซิเจน
อืมแซ่บเลย
อืม
เจ้าว่าอยากกินอ่อมกบอะไรซื้อกบมาให้เจ้าอ่อม หกสิบบาทสองตัว ก็อยากแบบ
อืม
เพิ่นว่าแบบอ่อมกบ
เฮ็ดในห้องบ่คักวะ
มันยังบ่ค่ะ
ห้องแคบ
เฮ็ดท้องให้กินก้อยปลา เป็นใบมะกอกเป็นหอดยำกุจิหรอ สุกมาเมียง
อืม
เอานะ
แซ่บบ่
อืม อะไรบ่ได้แช่เย็นบ่อันนี้
บ่
ท้องมันน้ำมันเนาะ
โอ้สุดยอดพี่น้องก้อยปลานิล อืม
ใช้มือโซข้าวเฮ็ดหยังก็แซ่บบ่ได้ แซ่บเป็นนัวหลายๆแซ่บ
กินกับใบมะกอก มัน
มันมันเนาะ
มัน มันมันเปรี้ยวๆ ใบมะกอก เข้ากันเลย
ตัดคาวเลยเนาะ
อืม อืม